สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ได้ในรายการยิปซีโอสิริกรนะคะ จากเพจยิปซีโอสิริกรค่ะ ดูดวงคนละหนึ่งคำถามนะคะ โดยไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ค่ะ สำหรับนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วขออนุญาตช่วยแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วขออนุญาตช่วยแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์ไปหน้าเฟซ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ แชร์แล้วค่ะ อ่ะ แชร์ก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้ครูก่อนนะคะ สหัสเนโตเทวิโตเทวจักขุมาสเทวะจักขุทัสสะ
Hello.
แชร์แล้วค่ะเนยความรักเป็นยังไงบ้างคะ มีแฟนแล้วค่ะ ความรักมีแฟนแล้วนะคะ ดูเหมือนไม่ค่อยยุ่งกันเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับว่า เอ่อ คุยได้ปรึกษาได้แต่ไม่ค่อยยุ่งเรื่องของ เอ่อ อาจจะไม่ได้มีเพศสัมพันธ์อะไรกัน บ่อยๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่าคบกันแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แชร์ค่ะน้ำฝนสี่สิบแฟนเก่าที่เลิกกันไป ชื่อเต้ยเขาคิดยังไงกับเราบ้างคะ คุณเต้ยเขาคิดยังไงกับคุณน้ำฝนบ้างนะคะ เอ่อ ถามว่าเขาคิดยังไง เขาคิดว่าคุณน้ำฝนเป็นคนที่ขยันมากเลยค่ะ ไพ่บอกว่าเป็นไพ่ขยัน เป็นไพ่ต่อสู้นะคะ ต่อสู้ชีวิต ต่อสู้เรื่องการงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม คิวคนชื่อดิวคิดยังไงกับเราไม่มีแชร์นะคะ ไม่มีชู่แชร์ด้วยนะคะ ขออ่านคนที่มีผู้แชร์เท่านั้นนะคะ แชร์แล้วนัด พี่คนชื่อครีม เขาคิดยังไงกับเราครับ เขาจริงจังไหม คนชื่อครีมนะคะ รู้สึกเขาไม่ได้คิดอะไรเกินเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาคิดยังไงเนี่ย คิดในแง่ลบด้วยนะคะ ก็รู้สึกกับเราในแง่ลบด้วยนะคะ เขาไม่น่าจริงจังกับเรานะ อืม แชร์แล้วค่ะบัว งานที่โดนพักอยู่จะมีโอกาสได้กลับไปทำไหมคะ คุณบัวนะคะ มีโอกาสได้กลับไปทำไปเริ่มงานใหม่นะคะ มีโอกาสกลับไปเริ่มงานใหม่นะคะ ได้เริ่มงานใหม่ คุณตูนแชร์แล้วทำไมไม่มีคำว่าผู้แชร์คะ แชร์แล้วค่ะหนูจะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย คำถามนี้ขอดูส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีค่าครูนะคะ ไม่รับดูฟรีนะคะ ใครที่อาจารย์ไม่ไม่ดูดวงให้ในเพราะว่าคำถามไม่ถูกต้องเนี่ย ถามมาใหม่ได้นะคะ ถ้าแชร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ถามคำถามมาใหม่นะคะ คุณมี่ทีดาที่ด้ากลับคุยรอบนี้เขาแค่มาหลอกหรือยังไงคะ คือเขามีโอกาสที่จะหลอกนะ เพราะว่าไพ่ก็บอกว่าเขาเจ้าชู้มากเลยค่ะ เขาไม่ได้มีคุณคนเดียวนะคะ แชร์ครับ ตูน ตูนไม่มีแชร์นะคะ ไม่มีผู้แชร์ขึ้นนะคะ ขออ่านเฉพาะคนที่มีคำพูดแชร์นะคะ คุณคนชื่อคิวเนี่ยค่ะ ชื่อดิวคิดยังไงกับเรานะคะ เดี๋ยวก่อนนะจันเหมือนคุ้นๆกิตตินรพิมพ์นะคะ คุณกิตตินรพิมพ์ คุณกิตตินรพิมพ์ อ๋อ ไม่มีแชร์เมื่อกี้นี้นะคะ ตอนนี้มีแล้ว คุณคิวค่ะ คนชื่อดิวคิดยังไงกับเราแชร์แล้วครับ คนชื่อดิวคิดยังไงกับเรา เขาคิดดีค่ะ เขาคิด เอ่อ ปักหลักปักฐานมั่นคงกับเรานะคะ คุณอิ๋วตอนนี้แฟนรอให้หนูทักไปไหม เหมือนเขากำลังเครียดเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ เขาน่าจะไม่ได้รอนะคะ หรือถ้าเขารอเนี่ย เขารอด้วยความทุกข์ใจเครียดด้วยนะ คุณไม้ถ้าออกจากงานที่ทำอยู่จะมีงานมารองรับใกล้บ้านไหมคะ เหนื่อยค่ะ ถ้าออก ทำไมไม่ได้งานใหม่ก่อนแล้วค่อยออกจากงานเก่าอะคะ ไม่กลัวตกงานเคว้งเหรอคะ ออกจากงานที่ทำอยู่จะมีงานรองรับใกล้บ้านไหมเหนื่อย ไม่มีนะคะ อาจารย์แนะนำว่าให้คุณได้งานที่ใหม่ก่อนแล้วค่อยออกจากงานเก่านะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเคว้งได้นะคะ การเงินเป็นยังไงบ้างคะ ไม่ ไม่มีชื่อค่ะ ขอชื่อด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามให้เหมือนโพสต์ปักหมุดนะคะ อุ้มดวงการเงินไม่มีคำว่าแชร์แล้วเลยนะคะ แต่มีคำว่าผู้แชร์ คุณอุ้มดวงการเงินช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เหมือนแสวงหาเงินไปเรื่อยๆนะคะ หาเงินไปเรื่อยๆก็จะได้เงินเรื่อยๆนะคะ แชร์แล้วค่ะปิ่นย้ายไปเรียนนครปฐมจะโอเคไหมคะ จะได้โยกย้ายแหละนะคะ ที่เดิมเนี่ยที่ที่ที่ตรงเนี้ยไม่ค่อยดีเลยค่ะ จะได้มีการโยกย้ายนะคะ แชร์แล้วนัดความรักโสด <coughs> ความรักโสด โสดต่อไปไหมคะ เพราะว่ารู้สึกจะทุ่มเทเรื่องการงานมากเลยนะคะ ทำงานเก่งมากนะคะ ทำงานโดยที่ว่า บางทีเนี่ยอาจจะ ละเลยเรื่องความรักไปหน่อยนะคะ ไม่มีเวลาให้กับความรักเลย นะคะ ทำงานเก่งมากเป็น working woman เลยนะคะ ถ้าถ้าจะพบรักก็พบจากสายงานเนี่ยแหละค่ะนะ แชร์แล้วค่ะ การเงินเป็นยังไงบ้างคะตาลค่ะ คุณตาล คุณตาลการเงินไม่ดีเลยค่ะ เป็นไพ่เดทนะคะ การเงินไม่ดีเลยนะคะ ให้ระวังการใช้เงินด้วยค่ะ นะ แชร์แล้วเจนเรื่องความรักค่ะ ไม่มีสถานะเลยโสดแต่งงานหรือมีแฟนคะ ถ้าถามเรื่องความรักสั้นๆ ขอสถานะด้วยนะคะ โสดแต่งงานหรือมีแฟนให้มาด้วยนะคะ เรียนสายไหนถึงจะรอดลองยกตัวอย่างมานะคะ อาจารย์จะบอกว่าดีไหม แชร์แล้วค่ะ ความรักเป็นเช่นไรคะตาลค่ะ ขอสถานะด้วยนะคะ โสดแต่งงานหรือมีแฟน คุณตาลถามแล้วไม่ใช่เหรอคะ คุณถามถามแล้วหรือยัง เดี๋ยวก่อนนะ ได้คนละหนึ่งข้อนะคะ การเงินเป็นยังไงบ้างตาลค่ะ ถามไปแล้วนะคะ <sighs> คุณตาเราไม่ตอบให้แล้วนะคะ แชร์แล้วค่ะนี้จะติดมอพะเยาไหมคะ จะติดมอพะเยาไหม มีโอกาสติดค่ะ แชร์แล้วลินยี่สิบสองโสดเมื่อไหร่จะได้เจอเนื้อคู่คะ ดูสามวันนี้จะได้เจอนะคะ คนรวยเข้ามานะคะ มีฐานะดีเปย์เราด้วยนะคะ แชร์แล้วค่ะเจนเรื่องความรักมีแฟนค่ะ ความรักมีแฟนดูเหมือนคุยกันรู้เรื่องดีนะคะ พูดคุยภาษาเดียวกันเหมือนแบบเข้าใจกันเป็นอย่างดีเลยค่ะ คุยกันได้ราบรื่นนะคะ อ่ะถ้ายังไงไม่มีใครถามแล้วอาจารย์จะได้ออกก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคำถามทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ